สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ชิมลางโกวิท วันนี้เราอยู่ กันที่สถานีรถไฟคลองตะกดเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมขบวนรถไฟ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู การก่อสร้างสถานีรถไฟนะครับ มีความคืบหน้าไปเป็นเช่นไรแล้วนะครับ นะฮะ เรามาชมบรรยากาศสถานีรถไฟ เลยนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น อาคารสถานีรถไฟนะครับ ตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็จะมีการนำต้นปาล์มนะครับ มาปลูก บริเวณสถานีนะครับ ที่เห็นนอนๆอยู่นะครับ จะเป็นต้นปาล์มนะครับ แล้วก็ ชานชาลาก็ เริ่ม ที่จะ ต่อเติมนะฮะหลังจากที่รื้อสถานีหลังเก่าออกไปนะครับ นะฮะ ก็จะมี เสาไฟขึ้นมานะครับนะฮะ นะเดี๋ยวเราไปชมรถไฟกันต่อเลยครับ มานะครับเป็น QSY นะครับ ขบวนที่ 31 กรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็รับพวงทางสะดวกไปแล้วนะครับ วันนี้รู้สึก ตู้จะยาวมากครับ นะก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู การ ก่อสร้างนะครับ เพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับนี่ฮะ ที่เห็นอยู่จะเป็นต้นปาล์มนะครับ นะฮะต้นปาล์มที่จะเตรียมมาปลูก บริเวณสถานีนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้เชียมรางโกวิท ต้องขอตัวไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ